สวัสดีครับ สวัสดีครับผม สวัสดี เอ่อ เอฟ ซี ชาว YouTube ทุกคนนะครับ นี่ก็มาอยู่กับพี่ต๊ะหกล้อซิ่งครับ เหมือนเดิมครับ นะ นี่ก็เราก็จะ ตักดินนี่แหละ ดินเหนียวเหมือนเดิมครับวันนี้ <coughs> เทงานแปลงเดิมครับ แต่ตอนนี้แมคโครอยู่ข้างบนนะครับ นี่แมคโครเราจอดอยู่นี่ วันนี้เรานอนบ่อกันแค่สามคันนะครับ ก็มีผม พี่คิงแล้วก็ทอทงครับ นี่ ตอนนี้เราก็จะเริ่มงานแล้วครับ เราวอร์มเครื่องแล้ว เดี๋ยวแมคโครลงไปเดี๋ยวเราก็จะวิ่งงานกันเลยครับ วิ่งกันสามคันก่อนครับแต่เช้าครับ
กดกรรมพ่อเตารีด
เร็ว
ยับจะนับ
ไม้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 
พ่อเตารีด
สู้เขาว่าเตารีด เตารีดคืออะไรอ่ะ <laughs> โอ้วันนี้เป็นทหารเรือครับ
อยู่ไอ้อยู่ไอ้คนสุดท้ายเลยนะ ตัวเตี้ยเหรอ
อยู่ห่างแถว วันนี้ทหารเรือไม่ได้ขับเรือนะครับ ขับแมคโครครับ สัมภาระเต็มลังเลย ดูนะ
เฮ้ยอยู่บ้านมีอีกนะยังไม่ซักอ่ะกองเต็มราวเลยของเองอ่ะ สุดสม ช่องบำรุงรถ มันต้องซัก ปล่อยเตารีด
โอ้ยอ้วนมาแล้วครับ อ๋อ มาร์คทูก็ขยับแล้วครับ โอ้ยนิ่มแท้ โอ้ โอ้ควันเลยครับตอนเช้า แต่เสียงเครื่องนิ่มมากเลย ยอดเลยครับ เบามากเลยเนี่ย จึม
ติดกับลิ้นติด
เครื่องฟิตใหม่นิ่มมากครับ ก่อนลงไปก็ซ่อมทางให้ก่อนเด้อจานเอ้ย
ผมกูภรรยาจะมาวันนี้เหรอบ้างนี่
เหรอ
ยับติดให้นี่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เมื่อคืนกว่าจะได้นอนที่หนึ่งที่สองครับ
อยู่ไหน
อยู่ไหนครับอยู่บ้านครับอยู่ในห้องแล้วอ่ะ
ดินก็มีพังเออมันพังลงไปบ้างแล้วครับเนี่ยสุดเอื้อมครับไม่ถึงครับ พี่คิงลงคิวแรกเลยครับเนี่ย เฮ้ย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 ถอยไปยังครับคุณ
เหยียบร่องกลางเวียนนี้
โอ้ครับครับผม กลัวจะตกไปฝั่งคลองนู่นนะเหยียบร่องกลางนะ
เห็นอยู่ทางใหญ่ น้องเล็ก
อู้
ทีมงานวริศิลป์ ได้เสียชีวิตลงแล้วนะฮะ
น้องเล็กไหน
มือกองไง ถูกรถชน เด็กน้อย เหตุการณ์รถชนเยอะกว่าช่วงเนี้ย
รถมันเยอะเนาะไปไหนมาไหนอันตรายเลยทุกวันนี้นะ
นี่จะได้เงินกำลังวัยรุ่นวัยรุ่นเนาะกำลังวิ่งแปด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 
อุบัติเหตุเกิดขึ้นบ่อยครับช่วงนี้ พี่น้องใช้รถใช้ถนนก็ระมัดระวังกันด้วย ตื่นเช้ามาต้องมีลั่นครับ ตื่นเช้ามามีลั่น เต็มแล้ว มา ได้ฟังเสียงแต่เช้าเลยครับแรดแรดครับ โอ้ยมาทำไม เดี๋ยว โอ้ สองร้อยสิบครับ แรง ลึกแล้วนะเนี่ยสระเนี่ยอาจารย์ออสยังบอกว่าจะลงไปอีกโอ้ยมันจะลงได้บ่ อาจารย์ออสบอกจะเปิดมาอีกชั้นหนึ่งครับ แต่น้ำมันมีน้ำแล้วอ่ะมันลงไม่ได้แล้วเออเออเออ สุดเอื้อมอาจารย์ออสแล้วครับ บอกจะลงอีกชั้นหนึ่งก็ผมว่ามันไม่ได้หรอก บ่อมันเริ่มเล็กแล้วครับเนี่ยเห็นไหมแล้วมันมีน้ำแล้วด้วย ลงอีกชั้นหนึ่งก็คงไม่ได้แล้วครับ <coughs> นอกจากจะเปิดไปสักเม็ดหนึ่งครับแล้วก็ลงฝังแล้วก็ลงไปอีก แต่เก็บมาทีเดียวอย่างนี้ก็น่าจะพอแล้วนะ สามชากันดังๆเลย หูแทบแตกครับ ถดธงฮันนามิ หัวตอนเดียวแต่เครื่องหกสูบนะครับนี่ เจ โอ แปด ซี ครับ เจ วัน คันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ หกสูบ คันนั้น เจ โอ เจ็ด ซี ครับเครื่องนั้นคันนั้นห้าสูบ อันนี้หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าครับคันนี้ เครื่องหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า คันนี้ตอนเดียวแต่เครื่องสองร้อยครับ เป็นเครื่อง เจ วัน นะบางคนก็บอกสองร้อยบางคนบอกสองร้อยห้า แต่ผมว่าสองร้อยสิบครับ แต่เป็นเครื่องรุ่นแรกครับรุ่นเก่าเนาะเป็นเครื่องรุ่นเก่ามันก็จะเป็นเครื่อง เจ วัน ไม่รู้ครับ รู้เป็นเครื่องหกสูบ เจ โอ แปด ซี แต่แรงครับคันนี้ แรงมาก เล็กแต่หัวครับคันนี้ เล็กแต่หัวครับ เก่าไหมไม่สำคัญครับ สำคัญที่อะไรอยู่ใต้หัวเก๋งครับ นี่ก็ถ้านับจากปากสระบนเนี่ยจากต้นไม้นี่ลงไปนะครับจนถึงพื้นอาจารย์ออสตอนนี้น่าจะหกเมตรได้ครับ อาจารย์ออสล้วงตัวนี้ก็น่าจะเกือบนู่นแหละสามเมตรครับ สองเมตรกว่าสามเมตรนู่นแหละ แล้วก็จากเบิร์มอาจารย์ออสขึ้นมาถึงปากสระนี่ก็สามเมตรแล้วครับ ตกไปห้าหกหกเมตรนู่นแหละ มองอาจจะไม่ลึกนะครับแต่จริงๆก็อาจารย์ออสก็ล้วงกันสุดบูมเลยครับสุดเอื้อม อย่าลึกกว่านี้ก็ดินมันพังนะ ล้วงลึกกว่านี้มันยืนยืนแมคโครยืนใกล้ไม่ได้ครับเดี๋ยวมันสไลด์ลงไปครับ ดินไม่เกาะตัวกันเลย โอเค บาย บายบายบาย โอ้บานพับหลุดอีกแล้วครับเนี่ย เอาไปเชื่อมแล้วเนี่ย หลุดไปหนึ่งตัวครับ โอ้มันย้อนแสงครับฝั่งนึงครับ ต้องอยู่ฝั่งนี้ครับ โอเคครับ โอ้อีกพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวต้องไปเทดินแล้วครับเนาะวันนี้เราก็วิ่งกันสี่คันก่อนครับช่วงเช้า ก็รอติดตามกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม ก็ขอบคุณครับนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ร่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ รอติดตามกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ